อ่าเชิญ
สวัสดีครับโค้ชนายครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
น้ำหนักค่าน้ำเป็นไงบ้างครับเมื่อสักครู่นี้
ก็ผ่าน ผ่านครับน้ำหนักร้อยสี่สิบสี่จุดสี่ครับ
อันนี้กี่รอบเนี่ย
รอบเดียวครับ
รอบเดียวผ่านเลย
ใช่ครับผม
ก็ถือว่าเป็นน้ำหนักที่สบายสำหรับเรา
ก็ได้ครับเหนื่อยนิดๆอากาศมันเย็นครับใช่ครับ
เราไม่ได้ต่อยกี่เดือนแล้วครับ
ประมาณห้าเดือนครับใช่ครับ
มันเป็นยังไงบ้างการหายไปห้าเดือนของเรา
ก็ออกกำลังกายเรื่อยๆครับใช่ครับก็ ก็ดีครับได้กลับไปพัฒนาตัวเองให้ให้ดีขึ้นครับใช่ครับ
ครับ อืม ก็ไม่ได้ปล่อยเนื้อปล่อยตัว
ก็ปล่อยนิดหน่อยครับ
<laughs> ซ้อมซ้อมกับเอ่อสู้บอลเทรนนิ่งแคมป์
ใช่ครับ
เป็นไงบ้างครับการฟิตซ้อม
ก็ดีครับมีคู่เล่นเชิงมีเทรนเนอร์เราแก้เกมให้ครับแล้วก็
อืม
มีรุ่นพี่ ทั้งพี่บอลทั้งพี่เพชรทั้งพี่โอให้กำลังใจครับใช่ครับ
อืม เจอกับรัสเซียอับดาลาเป็นไงบ้างครับ
ครับ ก็ดีครับ
เห็นฟอร์มของเขาไหมในช่วงหลายไฟท์ที่ผ่านมา
ก็เห็นครับว่าชนะมารวดครับเพิ่งมาสะดุดแพ้ยอดไอคิวไฟต์ล่าสุดใช่ครับ
อืม ก็เป็นมวยที่ออกมันได้ดี
ใช่ครับก็ต่อยหมัดดีมาก
เจอกับมวยหมัดทรงนี้คิดว่ายังไงบ้างครับ
ก็ต้องป้องกันตัวเองให้ดีครับใช่ครับถ้าเกิดเราป้องกันตัวเองได้ก็
อืม
มีโอกาสชนะสูงครับ
อืมโค้ชนายเตรียมอาวุธอะไรมาบ้างในไฟต์นี้ที่จะสู้กับอับดัลลา
ก็ มีหลายอย่างครับมีทั้งแก้มีทั้งกันมีทั้งโจมตีครับใช่ครับก็หลักๆก็น่าจะเตะซ้ายเนี่ยครับ
หลายคนบอกว่าโค้ชนายเจอของหนักทั้งนั้นเลย เราคิดว่ายังไงบ้าง
ก็ดีครับใช่ครับก็พิสูจน์ตัวเองด้วยถ้าเกิดเราชนะเลยมันก็ยังแบบว่ายังยังสามารถต่อยต่อได้ครับประมาณนี้ครับ
ก็อยากจะพิสูจน์ตัวเองเหมือนกันใช่ไหมครับอืม
ใช่ครับใช่ครับ
ให้นิดนึงครับไอในไฟท์ที่ทาง ทางอับดุลลาเนี่ยแพ้ให้กับทางด้านของ
ยอดไอคิว
ยอดไอคิวนะครับเอ่อโค้ชนายเห็นข้อบกพร่องอะไรในตัวของอับดุลลาครับในไฟท์นั้น
ก็น่าจะเป็นถ้าเกิดมีข้อที่ข้อที่จะโจมตีเขาได้ก็น่าเขาไม่ค่อยบังแข้งเท่าไหร่ครับไม่ค่อยบังจังหวะที่เตะใช่ครับ
คือก็เป็นประเภทแบบระบบการป้องกันตัว
น้อยครับแบบว่าจังหวะป้องกันตัว รูปแบบการเตะเขาไม่ค่อยป้องกันตัวครับใช่ครับ
แต่เด่นของเรื่องของเขาคือเรื่องของหมัดเป็นไงครับเรากังวลไหม
ก็ กังวลไหมก็โดนได้ครับมีโอกาสโดนได้เหมือนกันครับใช่ครับผมก็มีโอกาสโดนเขามีโอกาสโดนด้วยเหมือนกันก็ก็แก้เกมมาเหมือนกันใช่ครับ
อืมเพราะ อืม
อืม
ได้ครับถ้าเทียบกับสองไฟต์ที่ผ่านมาแล้วเจอกับทางด้านนักชกต่างชาติอะไรคิดว่างานครั้งนี้มันยากกว่าหลายๆครั้งก็สองครั้งที่ผ่านมาหรือว่าประมาณเท่าๆกัน
ผมว่าน่าจะยากเหมือนกันหมดทั้งสามไฟต์นะครับใช่ครับใช่ก็ก็ดีครับแต่ว่าร่างกายของเราก็พัฒนาขึ้นดีขึ้นผมก็คิดว่าน่าจะดีกว่าสองไฟต์ล่าสุดที่ผมที่ผมต่อยมานะแล้วไฟต์นี้นะร่างกายนะ
อืม
ครับ
งั้นเขาบอกว่าไฟต์นี้ความมั่นใจก็น่าจะมากกว่าสองไฟต์ที่ผ่านมา
เต็มร้อยครับเต็มร้อย
โอเคครับฝากอะไรถึงแฟนๆนายครับเชิญชวนพรุ่งนี้
ก็วันที่ยี่สิบธันวานี้ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจกับโค้ชนายด้วยแล้วก็เป็นกำลังใจกับนักมวยทุกคนด้วยครับผมว่าน่าจะสู้กันได้มันแน่ขึ้นครับ
โอเคครับผมขอให้โชคดีครับนายขอบคุณ
โอเคขอบคุณครับ
ครับ
ครับ